ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเงินตรานะคะ ที่มีการใช้ในประเทศมาเลเซียนะคะ ทั้งประเภทของธนบัตรนะคะ ประเภทของเหรียญรวมถึงค่าเงินต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งณวันที่เราอัดอยู่นะคะณตอนนี้เนาะ1ริงกิตนะคะ เท่ากับ7บาท62สตางค์นะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะคะ ในชีวิตประจำวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศมาเลเซีย เราจะไม่ได้มาเช็คค่าเงินตลอดเวลา แล้วเราก็ไม่ได้ใช้แอปในมือถือในการตรวจสอบพวกค่าเงินในทุกๆวันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีที่เราเรียกว่าบวก0ลบ0นะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเราใช้เป็นปกติตั้งแต่ตอนที่เรามาเรียนที่นี่แรกๆนะคะ จนถึงปัจจุบันเลยนะ อันนี้ถือว่าเรามาแชร์เป็นทริคให้ทุกคนได้เอาไปปรับใช้ง่ายๆนะคะ ในการใช้ค่าเงินต่างๆในประเทศมาเลเซียเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อของใหญ่ๆ หรือว่าต้องการคำนวณขึ้นมาจริงๆ อันนี้เราก็แนะนำให้เช็คกับตัวแอปในมือถือหรือว่ากับทางร้านที่เอาไว้แลกเปลี่ยนเงินได้เลยนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ในส่วนของเหรียญนะหลักๆแล้วนะคะเขาก็จะใช้เหรียญอยู่ประมาณ4เหรียญนะคะ ซึ่งขอเริ่มไปที่ทีละเหรียญเลยนะ เหรียญแรกนะคะก็จะเป็นเหรียญ5เซนแบบนี้นะคะ น้องก็จะมีความแวววาวสีเงินเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของเหรียญที่2นะคะ ก็จะเป็นเหรียญ10เซนแบบนี้นะคะ ก็จะมีความวาวๆเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นเหรียญ20เซนแบบนี้นะคะ จะเป็นสีทองนะ แล้วก็เหรียญ50เซนนะคะ ซึ่งน้องก็จะเป็นสีทองเช่นเดียวกันนะคะ จะใช้4เหรียญนี้เป็น4เหรียญหลักๆนะคะ ในการใช้จ่ายประจำวันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะว่าบวก0ลบ0อันนี้เป็นยังไงนะคะ ขอเริ่ม จากน้องตัว10เซนก่อน 10เซนสำหรับเรานะคะ วิธีการบวก0ลบ0นะ ตัวเหรียญนะคะ เราจะใช้วิธีการลบ0นะคะ ซึ่งก็คือตัด0ตัวท้ายอันนี้ออก เพราะฉะนั้นตัว10เซนอันนี้จะมีค่าเท่ากับ1บาท จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ20เซนเขาก็จะมีค่าอยู่ที่2บาท แล้วก็ตัว50เซนนะคะ ก็จะมีค่าอยู่ที่5บาท ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีคิดคร่าวๆของเรานะ เพราะว่าที่เราใช้วิธีนี้นะคะ เพราะเมื่อหลายปีก่อนช่วงที่เรามาเรียนที่นี่ใหม่ๆ ค่าเงินเนี่ยมันจะไม่ได้ตกลงไปจนอยู่ที่7บาทหรือ8บาทแบบทุกวันนี้นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นประมาณ10บาท12บาท13บาทนะคะ เพราะฉะนั้นการคิดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนการเฉลี่ยค่าเงินนะคะ แล้วก็ทำให้เราง่ายต่อการใช้เงิน แล้วก็คำนวณค่าเงินแบบคร่าวๆด้วยนะ แล้วทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ อ้าวแล้ว 5 เซนล่ะ ไม่มีศูนย์ ไม่มีศูนย์แบบนี้นะคะ จะเป็นข้อยกเว้นของน้องตัว 5 เซนเท่านั้นนะคะ 5 เซนเนี้ยเราจะเพิ่มศูนย์เข้าไป เพราะว่าน้องเขามีค่า 50 สตางค์นะคะ ซึ่งก็เท่ากับว่าเวลาน้อง 5 เซนแบบนี้ 2 เหรียญรวมกัน น้องก็จะมีมูลค่าเท่ากับ 10 เซน อันนี้ หรือ 1 บาทนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเหรียญนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่มามาเลเซียนะคะ แล้วก็เจอเหรียญหน้าตาแบบนี้นะคะ อันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สีเงินๆแบบนี้ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเอ๊ะทำไม เหรียญเมื่อกี้ที่เราโชว์ไปนะคะ เป็นสีทองๆนะคะ เพราะว่าอันเมื่อกี้คือน้องเป็นรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ยอย่างเหรียญ 50 เซนเขาก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเงินๆแบบนี้ ข้างหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ แต่เขาก็ยังใช้กันอยู่นะ สามารถใช้ได้ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นใครได้ทอนจากพวกร้านค้าต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราถือเปรียบเทียบให้ดู อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าแล้วก็เหรียญใหม่นะคะ เหรียญใหม่จะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็มีสีทองนะ อันนี้สำหรับ 50 เซนนะคะ แล้วก็ตัว 20 เซนก็เหมือนกันนะคะ 20 เซนสมัยก่อนก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นเหรียญรุ่นก่อน แต่เขาก็ยังใช้กันอยู่นะ เพราะฉะนั้นใครได้รับมานะคะ ก็ยังสามารถใช้อยู่ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราเทียบขนาดให้ดู นี่เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ 20 เซนนะคะ อันเก่ากับอันใหม่ อันใหม่ก็จะมีขนาดเล็กกว่านิดนึง แล้วก็สีทองนะคะ ส่วน 10 เซนนะคะสำหรับรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่จริงๆไซส์เขาอะ แทบจะเท่ากันเลย แต่ว่าของเก่ามีความรอบวงใหญ่กว่านิดนึงนะคะ แล้วก็หน้าตาประมาณนี้ ใช้ได้หมดนะคะนะตอนนี้เขาก็ยังใช้ได้ทั้งแบบเก่าแบบใหม่ใช้ผสมผสมกันนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ใครที่เคยมาเที่ยวมาเลเซียเมื่อนานมาแล้ว แล้วก็ยังมีเหรียญพวกนี้อยู่ก็สามารถนำมาใช้ได้อยู่นะคะ มาต่อกันที่ธนบัตรกันนะคะ ในส่วนของธนบัตรอันนี้เราจะเข้าสู่ในโหมดของการเพิ่มศูนย์กันแล้วนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นธนบัตรที่มีมูลค่าน้อยที่สุดในส่วนของประเภทธนบัตรนะคะ เขาก็จะมีค่าอยู่ที่ 1 ริงกิตหรือว่า 1 เหรียญนะคะ ซึ่ง 1 เหรียญแบบนี้วิธีที่เราใช้คำนวณนะคะ ก็คือเติมศูนย์เข้าไป เขาก็จะเท่ากับ 10 บาทนะคะ 1 เหรียญแบบนี้ก็คือจะเท่ากับ 10 บาทเลย ซึ่งอันนี้จะเป็นแบงค์รุ่นใหม่ของเขานะคะ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้กันแล้ว แต่ว่าถ้าใครไปเจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ ที่มีความด้านๆหน่อยนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นแบงค์รุ่นเก่านะคะ เขาก็ยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่นะคะ เป็นปกติเลยนะ หรือว่าใครมีอยากจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ได้นะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นธนบัตรที่มีมูลค่า 5 เหรียญนะคะ ตัวธนบัตรนะคะก็จะสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ สีสดใสมากๆนะคะ แล้วก็ตัวแบงค์นะคะก็จะมีความลื่นๆนะคะ เวลาโดนน้ำนะคะ ก็จะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเขามีความลื่นๆมันๆนะคะ ซึ่งธนบัตร 5 เหรียญนะคะ ก็จะเท่ากับ 50 บาทนั่นเองนะคะพอเราเติมศูนย์เข้าไปก็จะเป็น 50 บาทเนาะ ต่อมากันเลยนะคะ จะเป็นธนบัตรใบละ 20 ริงกิตนะคะ และเราใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ ก็คือการเติมศูนย์เข้าไปก็เท่ากับ 200 บาทประมาณนี้นะคะ ตัวธนบัตรเองนะคะก็จะเป็นรูปน้องเต่าข้างหลังแบบนี้นะคะ มีความจะเป็นสีส้มๆนะคะ เมื่อสักครู่ก็เป็นสีส้มเหมือนกันแต่ว่าออกจะเป็นโทนแดงๆนะคะ แต่ว่าตัว 20 ริงกิตนะคะ เขาจะมีความออกเหลืองนิดนึงนะ มาต่อกันเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นธนบัตรใบละ 50 ริงกิตนะคะ ซึ่งตัว 50 ริงกิตนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 500 นะเหมือนแบงค์500 บาทที่ไทยนะคะ ก็คือเราก็จะเติมศูนย์เข้าไปเช่นเคยเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไปที่ร้านแล้วก็มีการทอนเป็นแบงค์หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่านะคะ ซึ่งก็ยังเห็นใช้กันอยู่นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครมีแบบนี้นะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ และอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนึงนะคะ รวมถึง texture ของเขาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างเหมือนกันนะ ต่อมานะคะจะเป็นธนบัตรที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือธนบัตร 100 ริงกิตนะคะ ซึ่งเราใช้หลักการเดิมเลยค่ะ ก็คือการเติมศูนย์เข้าไปก็เท่ากับแบงค์พันนั่นเองนะคะ 1,000 บาทนะอันนี้ แล้วก็ตัวธนบัตรด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นธนบัตรรุ่นเก่านะคะ ตอนนี้เราบังเอิญว่าระหว่างถ่ายไม่ได้มีตัวรุ่นใหม่นะคะ ก็เลยเอาตัวรุ่นเก่ามาให้ดูนะ แต่ก็ จะใช้กันประมาณนี้เลยนะคะสำหรับประเภทของธนบัตรนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ใบ 6 ประเภทแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง 1 ริงกิตนะคะ 5 ริงกิตเนาะ แล้วก็มี 10 ริงกิต 20 ริงกิตนะคะ แล้วก็ 50 ริงกิต และใหญ่ที่สุดก็จะเป็น 100 ริงกิตนะคะ ก็จะมี 6 ใบแบบนี้เลยนะ ซึ่ง ก็ตามที่เราได้อธิบายไปนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มศูนย์สำหรับธนบัตรนะคะ แล้วก็ลบศูนย์จากเหรียญนะคะ ประมาณนี้ง่ายๆนะคะ ที่เราใช้เป็นประจำนะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่างงในส่วนของการคิดตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายจะคอยตอบคอมเมนต์ให้นะคะ หลังจากที่เรารู้จักทั้งตัวธนบัตรแล้วก็ทั้งเหรียญกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นแบบนี้ 15 ริงกิต 25 เซนนะคะ 15 ริงกิต 25 เซนเราก็สามารถจ่ายได้โดยที่ใช้ 10 ริงกิตบวกกับ 5 ริงกิต อันนี้เราก็จะได้ 15 ริงกิตแล้วเนาะ แล้วก็คือเหรียญ 20 เซนแบบนี้นะคะ บวกกับเหรียญ 5 เซนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ 15 เหรียญ 25 เซนแบบนี้นะคะ ก็คือเลขด้านหน้าก่อนจุดนะคะ เขาก็จะเป็นเหรียญนะคะ แล้วก็หลังจากจุดไปก็จะเป็นพวกเซนนะคะ แค่นั้นเลยนะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ หรือว่าเราอธิบายงงๆตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคอยตอบคอยไขความสงสัยให้นะคะ แล้วก็หากใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะ หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเรามีเวลาแล้วก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยทำให้นะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย